บ่
บ่ปล่อยลาวเว้าเวีย
เว้าติล่ะบัดนี้
คักบ่บาดนี่
คักบ่
เสร็จอูดสูดเห็นบ่
แปนเติด
แปนเอิดเติด แซ่บบ่แซ่บ คิดเอา พุ้นน่ะ
ตาใหญ่เป็นลุกบ่ขึ้นได้ว่าติ
ว้าย ได้โจมหนีวะ
เก้ากิน
เป็นจังได๋ผู้จัดการเพิ่น ได้โจมหนีพุ้นน่ะ
เก้าขึ้นบ่ได้
ว้าย เป็นจังได๋
บ่ออก
เสมอโจมแน่นี่
ข้าวส่ำนี่บ่พอ สิได้ไปเอามานึ่งใส่ใหม่พุ้นตั๊ว พุ้นน่ะ
กินเนี่ย
เบิ่งเอาบาดนี่
โอ้ย
เบิ่ง
เจ้าคือเฮ็ดคัก
เบิดคักบ่บาดนี่ เห็นบ่ ก้อยแซ่บบ่แซ่บ เบิ่งเอา เนี่ย
ขอนั่งจักคราว
ต้มเหลือแต่ก้าง เป็นจังได๋
ได้บ่
เบิ่งเอา แจ่วบ่เหลือสุนน่ะ
สู้บ่ถอยอีหลีเพิ่นสู้บ่ถอย
นั่น เบิ่งเอา ผักกระโดนเหลือบ่ซั่นนั่นน่ะ นั่น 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 เห็นบ่
โอ้ย บ่แม่น
แน่
บ่สู้มี
ยังบ่จบเลยครับ ยังสิเอาต่ออีกอยู่ พุ้น พุ้น
เพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อนะ
นั่นเบิ่งเอา เนี่ย นี่ล่ะโตเซียนหลิมโตเป็นๆ บาดนี่
เพิ่นอยู่ กทม.
เบิ่งเอา
บ่มีบรรยากาศจังซี่ โดนๆ มาเทื่อนึงเลยใส่ จนสิลุกบ่ขึ้นนะท่านผู้ชมเบิ่งเอา
นี่ล่ะโตเซียนหลิมโตเป็นๆ บาดนี่
พากันเว้ากัน
บ่เคยลงเจ้าของจักเทื่อ
พากันเว้าอยู่ว่า สิเฮ็ดจังได๋สิได้โจมปีกเอาว่า
<laughs>
ต้มกะปอม
เบิ่งเอา เบิ่งเอา
ก้างนี่เพิ่นยังว่าสิห่ออยู่เลยนี่ท่านผู้ชม ก้างนี่
เอาให้แมว ให้แมว
เออ แม่นอยู่ บ่ได้ว่าสิไปกินเอง
เบิ่งเอา เนี่ย เพิ่นว่าบรรยากาศมันซื้อบ่ได้ เซเว่นบ่มีขายว่าซั่น เบิ่งเอา แน่ คันมีขายซื้อมาฝากแหน่ลาวว่า ซื้อสองต่อพุ้นลาวว่า คันซื้อมา 2,000 ลาวสิซื้อ 4,000 พุ้นเด้ คันเซเว่นมีขายลาวว่า เบิ่งเอา
มึงกินเหรอ มึงมากินได้สวยกูวะ
หมาเจ้า
ลาวว่าซื้อบ่ได้ ผู้ใดซื้อได้ซื้อมาฝากแหน่ ลาวว่าซั่นนี่
เซียนหลิมก็ขอจบก่อนเด้อ อันเบิดล่ะ
เบิ่งเอา เซียนหลิมก็ แน่ เห็นบ่ นี่ล่ะโตเป็นๆ บ่ได้แล้ว
มันเหลือได้ไง
นั่น เห็นบ่ น่ะ จักแซ่บบ่แซ่บ เบิ่งเอา
จ้า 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 บ่นะ
หนักหน่อย
นั่น เห็นบ่
ขอนั่งจักคราว
พุ้นน่ะ แจ่วก็ยังจนได้คุย พี่น้อง
ไล่อายได้
เบิ่งเอา พุ้นน่ะ
มื้อนี้ปาวีจัดหนักอีหลีวะ
นี่ล่ะของแซ่บอยู่กับผู้มัก เบิ่งเอา
สมเพิ่นอยากอีหลีท่านผู้ชม สมเพิ่นอยากอีหลี
นั่น มันเป็นจังซั่น
คักอีหลี หิวอีหลีเพิ่นนี่ เมียบ่มานำบ่
ของแซ่บอยู่กับผู้มักยังว่า
มันหิว
แน่
มันหิวอยาก
เป็นจังได๋ แน่ พุ้นน่ะ คันบ่มีข่าเบิ่งเอานั่น เหลืองอุยงุยมีแต่ข่าเด้นั่น อยู่นี่มีแต่ข่าเด้ครับ ว่าอย่าว่าบ่มีข่าเด้อ พุ้นน่ะ กินแล้วก็ใส่ของหวานนำเด้นั่นน่ะ พริกสุกพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งเอานั่น นั่น อันนี้ เบิ่งเอานี่ สิว่าจังได๋ก็คือ
ยืนหนึ่งแม่นเขา
<laughs> ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย
ท่านผู้ชม
หยอก เดี๋ยว หยอก
อันนี้เบิ่ง ท่านผู้ชม เบิ่งไว้ เบิ่งไว้
ยืนหนึ่งแม่นเขา
ยืนหนึ่งแม่นเขา
ยืนเมาแม่นอ้าย
ยืนเมาก็แม่นอ้าย แต่ว่ายังมีแนวที่เพิ่นมักกว่าเหล้าอยู่เด้
อ้ายก็อ้ายข่อยนี่ล่ะบ่
ห่วย ว่าแต่ลมมาท่านผู้ชม
อ้ายก็อ้ายข่อย
ปล่อยว่าว
แล่นว่าวนี่ก่อนเซียนหลิม <laughs> มีสองคนนี่ล่ะ มีลาวกับเซียนหลิมอ่ะ
บ่แม่นอ้ายผู้อื่นดอก อ้ายก็อ้ายข่อยแล้ว
อันก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลหรอก ก็เป็นอ้ายเซียนหลิมนี่ล่ะ อ้าย
โอ้ย ก็ขอนั่งจักคราว
อ้ายแท้ๆ นี่แหละ
อ้ายเด้อล่ะ
อ้ายคาเคียงนี่แหละ
ตีนยัน
ท่านผู้ชม ตีนยันหัวเซียนหลิมออกมาคักๆ นี่แหละ
มึงตีนยันออกมาก่อน
เจ้าได้ตีนยัน
โอ้ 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 ลำผิด ลำผิด ขออภัย ขออภัย นี่ เบิ่งไว้เด้อท่านผู้ชม
โอ้ย ก็ขอนั่งจักคราว
ช่าง
ตีนเซียนหลิมจังได้ออกมาก่อน
เออ
เลยอ้ายเด้อ
สร้างเตี้ยตีนผีเด้นี่ ตีนผีแนวไหนเพิ่นสิว่า เหยียบจักร <laughs> ไปลักตีนผีเขา <laughs> โอ้ หยอก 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 หยอก
ขอนั่งจักคราวนะ
<laughs> เบิ่งสภาพ มา เหล้านี่เรามัก เห็นบ่ เรากอดไว้เลย เหล้านี่กอดไว้เลย <laughs> แต่ว่ายังมีแนวที่เรามักกว่านี้อีก ก็คือปล่อยวาว <laughs> สองพี่น้องบ้าวาว <laughs> โอ้ย
เดือนเมษายังเอาอยู่เลยติ
เออ ว่าแต่ลมมาเนี่ยแล่นเหรอ โอ้ <laughs> โอ้ย โอ้ย จุดจบคือบ่งามแท้เนาะท่านผู้ชมเอ้ย
ว่าแต่ลมมาแฮงแล่น รถมาแฮงแล่น
เอาเป็นว่าอันซ้ำนี่แหละท่านผู้ชม อย่าสิไปพูดพื้นกันหลายเถาะ จบคลิปซ้ำนี่แหละท่านผู้ชม
ว่าไป
พาข้าวพาน้ำ
นั่นโตกินได้ โตนี่โตเหลือนี่มึงเอานี่ พุ้นน่ะ
อ้าว ท่านผู้ชม ว่าสิปิด ว่าจะปิด
อย่าฟ้าว
นี่คือโตเหลือบ่ทันได้กินได้นี่ สิเอาไปแจกพี่แจกน้องเลย มันเหลือกินว่าซั่นเนาะ นี่ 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 นี่
มีปลาที่บ่ได้เฮ็ดกินเด้อท่านผู้ชม
นี่ นี่ นี่
นี่
เหลือกินได้นี่
ถ่ายเบิ่งเด้อ ถังเด้อนี่
เออ บ่แม่นถังปลา
เออ
ปลา
ปลาบ่
เออ คันถังจังซี่
เออ ว่าสิให้เพิ่นเบิ่งว่ามันถังใหญ่นะ
โอ้ โอ้ โอเค โอเค โอ้ นึกว่ามันสิถ่ายถัง มันสิถ่ายถังสิปิดไว้
โอเค โอเค
นี่ปลา
โอเค โอเค ท่านผู้ชม จบ จบ จบเผด็จการ
นี่
นะ มือเจ้าของฟาร์มนาเดียเมี้ยนพาข้าวล่ะ
เป็นจังได๋
ท่านผู้ชม ขาดบ่ได้นี่ ทั้งเฮ็ดกับข้าวทั้งเมี้ยนพาข้าว มือคันท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อแลงสิคันอีกเพิ่นว่า เซียนหลิมกันน่ะก็ขอไว้ส่ำนี้ ให้เพิ่นไปคั่นต่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม
บ่
เดี๋ยว
ลูกยังน้อยอยู่ คั่นน้ำนมใส่ตาพร้อมเลย ตามัวๆ ว่าซั่นนะ
หยอดตาบ่ มันเจ็บตา โอ้ย คักหลาย โอ้ย เดี๋ยว
ลูกยังบ่รั่ว 3 เดือนเลยมัน
เขาสิ โอ้ย เขาสิอันนั้น โอ้ย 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 โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ